Shikishi Art Double 3 2 1
ครับผม
มารีวิว Channel
ดูทำ
ต่อสิ
มึงทำอะไรกับหัวเนี่ย สวัสดีครับ
ครับผมช่วงนี้ผู้ที่กินอัลมอนด์มากเกินไปหน่อยนะครับผมพี่ต้องนะแต่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์
ครับผม พี่แฮมเองครับ ช่วงนี้
ครับผม
ตัดต่อเยอะไป
<laughs> วันนี้เรามีอะไรกันครับพี่แฮม
มีอะไรไม่ได้
วันนี้เรามีอะไรมารีวิวกันครับพี่แฮม
เดี๋ยวนะ
ผัวเมียทั้งคู่เลยชิบหาย
ไม่ไหวว่ะ ชิกิชิอาร์ต double ครับ
ทำไมความจริงมันอยู่ตรงหน้ากูเลยมันคืออะไรนะ
ชิกิชิอาร์ต double ครับกลับมาอีกครั้ง
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ไม่ใช่ก็ได้
<laughs> มาเราแกะหน้ากล่องก่อนแกะหน้ากล่อง
แกะทำไมเราหน้ากล่องก็อยู่นี่ไง
กูขอโทษ <laughs> แกะให้เห็นข้างในอ่ะ แกะนานเลยล่ะ
โห
ยัง
อ๋อ
เอ้ยกลับมาอีกครั้งใช่แล้วครับผม Shikishi Art Selection Featuring Double นะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่พิเศษหน่อยก่อนหน้านี้มันจะมีออกมาเป็นfeaturing
ครับ
OOO ก็จะมี OOO เรียกได้ว่าครบทุกร่างเลยแล้วก็มีของตัวอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เหมือนกันว่า
ครับ ครับผม
Double จะครบทุกร่างแล้วก็มี rider ตัวอื่นมาแจมด้วยนิดหน่อยทีนี้โอเคเรามาดูกล่องตรงรอบๆตรงนั้นก่อนเลยนะครับผมกับกล่องที่ยังไม่ได้แกะนะฮะก็ไม่มีอะไรสีดำเหมือนเดิมนะครับผมเขียนแค่ว่า
อ่ะ ครับ
Kamen Rider Shikishi Art Selection Featuring Kamen Rider Double หรือ W นั่นเองนะครับผมทีนี้ดูข้างกล่องมีแฮมมันบอกว่าเซตนี้มีทั้งหมด24ใบ
ครับ ใช่
นะก็แบ่งเป็นแบบว่าปั๊มทองปั๊มแดงเนี่ย12ใบแล้วก็มีเป็นจะมีอย่างนะมีปั๊มทองมีปั๊มกบอะไรกันแน่วะเนี่ยเยอะเนี่ยเหลือเกินแบบ
เอาเป็นว่ารวมแล้ว24ใบ
ใช่24ใบนะครับซึ่งเรามี2กล่อง
ครับ
และกล่องละ10ใบเพราะนั้นเราใช่เพราะนั้นไม่ครบแน่นอนนะครับผมที่เรามาดูที่ข้างในก่อนเลยนะครับผมทีนี้พี่แฮมถืออันนึงแล้วก็พี่ต้องนะครับผมของพี่แฮมเป็น
ก็เท่ากับเรามี 20ใบ อ้าว
Eternal มี3แบบเหรอใช่มี3แบบมีที่เป็น
ใช่
Double แล้วก็มีที่เป็น Eternal แล้วก็เป็นไอ้ Revice นะครับผม
อันนี้ Revise เป็น rider ตัวใหม่
โอเคของ Double ก็จะมีเขียนว่าแปลว่า kamenrider กับฮิคาริคากายากุเมทัลชิกิชิเดโทโจส่วนของ Eternal นะฮะ1กับ2 The Double No ฮาคุโอชิเมทัลชิกิชิฟูนิวทีนี้ของ
Revise
Revice นะครับคำที่มาเขียนก็คือเซนชูโกรุฮาคุโอชิโอชิตะโกคาชิกิชิโอชูโรกุแต่โดยรวมเนี่ยมันก็จะบอกว่าที่ให้มาเนี่ยมีปั๊มทองแล้วก็ปรากฏมาในลักษณะของการเปล่งแสงประกายอะไรต่างๆนะครับผมอันนี้คือคำแปลง่ายๆนะครับผมที่ต้องแปลยากอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนเดิมนะครับผม3อันทีนี้ข้างหลัง2อันที่เหมือนกันแล้วก็จะมีอันนึงที่แตกต่าง Double กับของ Revice เนี่ยข้างหลังจะเขียนเหมือนกันนะครับของ Eternal เนี่ยจะแตกต่างนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองขออ่านของ Eternal ก่อนละกันมันมีทั้งหมด24แบบใบที่เป็น Eternal เนี่ยมันจะมีเขียนว่า12แบบมีอะไรบ้างก็จะมี Double Cyclone Joker นะครับผมแล้วก็ Luna Trigger Kamen Rider Skull
ครับ
Double Cyclone Joker Extreme Eternal แล้วก็ Cyclone Excel Extreme นะครับผมที่เป็นร่างพิเศษ5วิอย่างที่เราเคยออกใน
Convert
ถูกต้อง และต่อไปนะครับผมก็เป็น Heat Metal Fang Joker Excel Excel Trial แล้วก็
ครับ
Kamen Rider Joker ตามด้วย Excel Booster นะครับผม ที่เท่ากับว่า 12 แบบที่เป็น Double น่าจะหมดแล้ว ทีนี้มาที่เป็น Double หรือ 2 ที่เป็นของ Revise นะครับผมก็คืออีก 12 แบบจะมีอะไรบ้างมี Kamen Rider Agito นะครับ Hibiki Decade Gaimu Ghost แล้วก็ Kamen Rider Ultimate Revice กับ Vice ก็คือแบบหน้าซองนี้นะครับผม แล้วก็มี Kamen Rider Blade Kiba Wizard Drive Geo แล้วก็
อืม
Ability Life นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกตัวใน Kamen Rider ไอ้ Revice นะครับผม นี่ก็คือทั้ง 24 แบบที่จะมีในชุด Featuring W นี้
ครับผม
นะครับผม ทีนี้เรามาถึงเป้าหมาย แต่เรามีแค่ 20 ใบ
20
ขอฟังเป้าหมายของพี่แฮมก่อนจากการเปิดครั้งนี้ว่าจะอะไรบ้าง
double ครับสเกล Excel แล้วก็แฟงโจ๊กเกอร์
อันนั้นคือของพี่แฮมใช่ไหมหมดแล้วนะทั้งของพี่ต้องนะครับผมคืออยากได้
ใช่
Excel เซลแนวร่างอะไรก็ได้ แล้วขอที่เป็น rider ตัวอื่น น่าจะไม่ใช่แบบปั๊มทอง น่าจะเป็นแบบมีความเป็นหมึกก็คือ 12 ใบเนี่ยพวกอากิโตะฮิบิกิอะไรเนี่ยดีเคไกมุอะไรเงี้ยขอให้ได้แนวนั้นเนี่ยให้หมดในโซ
อ๋อ
double ขอเป็น Excel กับเกาก็พออันนั้นคือที่อยากได้นะครับผมทีนี้มันจะมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นไอ้กล่องหนึ่งเนี่ยมันไม่ซ้ำหรอกแต่ตอนนี้2กล่องเนี่ยถ้าเกิดว่ามีซ้ำมันนิดหน่อยโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็น2กล่องที่เหมือนกันเนี่ย
โอเค ได้ครับ ร้องไห้นะ
<laughs> เสียไปเท่าไหร่
เท่าไหร่วะเธอ
ทั้งหมดก็ 2,000 <laughs> เรามาดูกันนะครับว่ามันจะซ้ำเยอะขนาดไหน หรือว่าจะเป็นกล่องเดียวกันเลย
ทั้งกล่อง
แล้วก็มาดูว่าใครจะได้ตามเป้าหมายมากกว่ากันนะครับผมโอเคทีนี้เราก็มาเปิดกันเลยเย้
ครับ ไป
เดี๋ยวกันไกล
ครับผม
ขายผ้าไหม2.50 บาท
มาแล้วครับขอไปต้องนะครับผมซองแรกนะครับจะเป็นอะไรนะครับ3 2 1เปิดมาก็ได้ของแรงกันเลยทีเดียว Kamen Rider Cyclone Accel Extreme นะครับผมอย่างที่บอกว่าในคลิป Convert พิเศษสุดๆเลยนะครับผมภายใน 5 วินี้นะครับผม Cyclone Accel Extreme ใช่แล้วเหมือนทุกครั้งนะฮะ
มี
ลามูเนะ
ลาบูนี้ดูของพี่แฮมนะครับ 3 2 1ชึบ
3 2 1 เฮ้ย ร่างอะไรร่างอะไร
ตัวเมทัลกับฮิโตะ
เอ้ย Heat Metal เฉยๆก็ได้ เฮ้ยเปิดมา2ใบแรกแม่งมาทางไม่พี่แฮมหมดเลยวะ
<laughs> ในที่สุดก็ได้แล้วหนึ่งตัว
รสชาติเดิมไหมพี่ตั้ม
เหมือนเดิมรสองุ่น
ใบแรกผ่านไปใบที่สองของพี่แฮม3 2 1ชึบ
โอ้ยไม่มาทางพี่แฮมเลยอันนี้พี่ต้องก็อยากได้เฮ้
ตัวนี้คือตัวพี่ต้องอยากได้นะครับแต่ว่า Excel
ย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ เอ้ยเทรุอีริวครับผม นายตำรวจผู้อย่าถามเขาอย่าถามอะไรเขาบ้างนั่นแหละหัวไอโกะนั่นแหละใบนี้กูขอ
ที่เป็นหัว มึงใจร้ายกับกูอีกแล้ว
เดี๋ยวตอนเราพี่ต้องนะครับผม3 2 1ดีเคดมา
ไอ้คุณ
Kamen Rider Decade นะครับผมเฮ้ยแบบปกติอ่ะแล้วก็เป็นสีแบบสีน้ำมันนะครับผม
แต่ถ้าเทียบกับเนี่ยรูปของ double อ่ะมันดูเป็นแบบ
อันนี้เป็นรูปภาพ แนวแบบรูปภาพเลยแต่เนี่ยแบบรูปวาดก็ให้ลงความสวยต่างกันอันนี้ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบเฮ้ยแบบธรรมดามาแล้วแบบธรรมดามาแล้ว
ไปต่อครับใบที่3ของพี่แฮม3 2 1ชึบโอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ ยมาทางพี่ต้องว่ะ Kamen Rider อะไร Kamen Rider อะไร
อากิโตะ
เอ้ยตอบได้ตอบได้
แต่ยืนคู่กับอะไรวะ
มี Kamen Rider G3 นะครับผมแล้วก็ Kamen Rider Guild นะครับผมก็คือ3 rider จากเรื่องอากิโตะนั่นเองนะครับผมครับต่อไปพี่ต้องนะครับผม3
ครับ
2 3 2 1 Kamen Rider Accel Royal นะครับผมเปรียบเสมือนกับ
Excel ล่าง
ร่างสุดยอดใช่ของ
Speed up
Kamen Rider Accel นั่นเองนะครับที่กว่าจะได้มาเนี่ยยากเย็นมากเลยนะฮะสู้ให้ห้ามเกิน10วิคนชอบ
เท่
Accel เนี่ยจะชอบกันเยอะนะครับผมแต่พี่ต้องชอบร่างแรกมากกว่า
ครับผม เพราะมันเป็นสี
แดง
ใบที่4ของพี่แฮมครับ3 2 1ได้
เนี่ยมึงไม่อยากได้กูบอกแล้วกูจะเอา
กูไม่ให้สวยเลยครับ ได้
Kamen Rider Drive นะครับผมก็จากลักษณะภาพของตัวละครเนี่ยสีน้ำมัน แต่ว่ารอบๆข้างเนี่ยมีความกระจายเหมือนสีหมึก
น้ำมันเหรอวะ
โอเคอ่ะพี่ต้องชอบอยู่ถือว่ามันได้สไตล์แบบชิกิชิ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยแต่ตัวพี่แฮมแย่งไปแล้ว 3 2 1
ไก่หมู
Orange Kamen Rider ไกมูนะครับผม Orange Arm นั่นเองนะครับผม rider ซามูไร
ครับผม
อันนี้นี่แบบว่าสมเลยสไตล์สีหมึก
เร็วๆนี้
เป็นหนึ่งใน rider ที่เข้ากับชิกิชิ
เราจะได้เห็น figure ตัวนี้ไหมพี่ต้องในช่องเรา
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเขียวว่าถ่ายไปแล้วต่อไปพี่แฮมนะครับผม
ครับ3 2 1ชึบ โจ๊กเกอร์
เฮ้ยน่าจะแบบว่าได้กันคนละครึ่งว่ะมาแนวเนี้ยเอ้ยไม่เลวไม่เลวมีไอ
โอ้ อย่างสวยนะครับ
โคมีฟอยล์อ่ะมีฟอยล์อ่ะมันก็เลยมีความเงาตอนนี้เท่ากับว่าในสาย double เนี่ยออกมา5นอกสาย double เนี่ยจะ5ไหมจะ5ไหมเราดูกันตรงนี้ 1 2 3โอ้โหเหี้ย6แล้ว
โอ้
6แล้วว่ะเอ้
แฟงโจ๊กเกอร์ครับ
ยเอาครับนี่เป็นร่างอะไรพี่แฮมแนะนำดิ
แฟงโจ๊กเกอร์ไงครับที่เป็นการแปลงร่างโดยฟิลิป
ไงครับ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช่แล้วครับผม Kamen Rider แฟงจ็อกเกอร์ร่างสุดโปรดของหลายคนนั่นเองใช่บางคนเนี่ยไม่ชอบร่าง
ครับ
double ไซโคจ็อกเกอร์ปกติ แต่ชอบร่างนี้คุณก็คือหนึ่งในนั้น
ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเท่ดี
ก็จริงมันเท่มากมันเท่มากมาหกแล้วว่ะเฮ้ยให้เร็วให้เร็วมาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อย่างละครึ่งไหมตอนนี้ยังไม่ซ้ำเลยนะก็จะเท่ากับว่าเราจะขาดแค่4ใบเท่านั้นเองถ้าเป็นอย่างนั้นจะขาดใบอะไรนะฮะ
ครับ 3 2 1ชึบ
G.O. Kamen Rider
เป็น Kamen Rider ตัวสุดท้าย
G.O. ของ
เฮเซ
เอ้ยใช่นะครับผมผู้ปิดศักราชนะครับผม20 ปี rider เฮเซนั่นเองนะครับผม Kamen Rider ราชาแห่งกาลเวลา Kamen Rider G.O.
ซึ่ง
นะครับผมนะครับใบที่12 3 2 1เอ้ยโอ้โห
ต่อ ครับ
ยังไม่ซ้ำว่ะยังไม่ซ้ำใคร
สกาว
เอ้ยผู้แปลงร่างนารุมิโซคิจินั่นเองนะครับผมอาจารย์ของโชทาโร่นั่นเองนะครับผม
ครับผม
Kamen Rider Skull สุด cool hard boy แล้ว double เท่าไหร่แล้ว7ใบ
เจ็ด
เฮ้ยเผลอๆ double จะครบจริงแหละที่ต้องตอนนี้มีอากิโตะแล้วมีดีเคแล้วไกโมโกสยังไม่มีถ้าเกิดเอาแบบในนี้นะแล้วอยากได้จริงๆก็จะมีเหลือฮิบิกิรีไวส์นี่แหละแล้วก็ Life Ability แล้วก็ Rider Blade อันนี้แหละที่อยากได้จริงๆถ้าเกิดได้แบบทั้งเซตในนี้ก็ดี
3 2 1ชึบ
โอ้โห
อาจารย์สเกล
เป็นลังแล้วเฮ้ยแล้วก็ว่าพี่ต้องก็ได้แล้วสเกล3 2 1ฮึบ Kamen Rider Blade นะครับผม
ครับสมใจอยาก
ใช่หนึ่งซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมในสมดุลเนื้อเรื่องแล้วกันส่วนความชอบเนี่ยเนื้อเรื่องแบบว่ามันเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมสำหรับ
ครับ ใครที่ยังไม่ดูก็แนะนำให้ไปดูครับ
Rider Blade ดูง่ายๆนะครับผมดูสนุกด้วยนะฮะปี 2004 นั่นเองนะครับผม
ดูของพี่แอมต่อครับ3 2 1ชึบ
แย่งกูเหรอ แย่งกูอีกแล้วเหรอ
กูแย่งอะไร
ใครก็แย่งกูอ่ะ Kamen Rider Revice Ultimate นะครับผมก็มี Revice กับ Vice นะครับผมที่เราถ่ายนะครับกำลังจะฉายตอนสุดท้ายนะครับผมนะก็เตรียมตัวพบกับ
มี ครับ
Rider เรื่องใหม่ได้เลยนะครับผมตามพี่ต้องนะครับผม3 2 1
รีไวซ์ซ้ำอีกแล้วครับผม
ไป ได้คนละใบ
เห็นไหม
แบ่งกันไป
โอเคเรามี16ใบแล้วหวังว่า4ใบเนี้ยจะไม่ซ้ำ
3 2 1
ซ้ำอีกแล้ว
ทำไมไรเดอร์เบลด
ไม่น่าพูดเลยมาพี่ต้องเนี่ยอยากจะเป็นแบบพ่อหมอแม่หมอบ้าง
อ่ะ
อันนี้จะเป็นตัวโปรดพี่แฮมอีกหนึ่งตัว3 2 1เฮ้ยถูกเว้ยเฮ้ย
ได้จริงว่ะ
นี่คือการพูดแบบอ๋อ <laughs> Kamen Rider Double นะครับ
ลูน่ากับทริกเกอร์
เอ้ยได้อยู่ใช่ครับผมเป็นร่างมีการยิงที่แบบว่ายิงก็เข้าเป้าส่วนใหญ่ใช่และที่อีกหนึ่งร่างที่หลายคนชอบนะครับเอาล่ะหวังว่า2ใบสุดท้ายเนี่ยจะไม่ซ้ำเอาล่ะเดี๋ยวเราขอมาดูที่ขาดก่อนนะฮะยังขาดไซโคนโจ๊กเกอร์ไซโคนโจ๊กเกอร์
ติดตามแล้วกันติดตาม
Extreme Eternal แล้วก็ขาด Excel Booster นะครับผมโซน Double เนี่ยขาด4นะครับผมส่วนของ
ครับ
Rider ตัวอื่นนะฮะก็ยังไม่ได้ฮิบิกิโกสคิบะวิสาดอีวิลิตี้ไลฟ์อันนี้ขาด 5 นะครับ ใน 2 ใบนี้ให้ได้มาแบบไม่ซ้ำกันหน่อยนะฮะ ก็จะดีใจมากเลยนะครับผม3 2 1 5มีคนซ้ำเด้อสาวนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับสมกับการเป็นชิกิชิแบบหมึก Kamen Rider ฮิบิกินั่นเองนะครับผมอุยท่าตีกลองด้วยใช้องเกคิโบเรกา เฮ้ยสวยสวยสวยการสะบัดหมึกแดงถูกใจมากนะครับผมเป็นไงบ้างอะ
ถูกใจพี่ต้องแล้ว ก็รู้สึกดีใจที่ได้เสียตังค์ไปแล้วก็ได้สิ่งพวกนี้ตอบแทนกลับมา
16 แบบ จาก 24
ถือว่า ไม่ผิดหวัง
รีเวนไหม
อาจจะมีแต่เดี๋ยวดูก่อน
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Kamen Rider Shikishi Art นะครับผม Selection Featuring Kamen Rider Double นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างออกมาครึ่งต่อครึ่งอ่ะไม่เกลือมากเพราะนั้น
ครับ
Double ก็ส่วนใหญ่เห็นไหม Double ฟื้นเลยแล้วก็ตัวอื่นก็แยกๆไปก็หวังว่าในอนาคตจะมีfeaturing
แซมมา
มิวคีนะครับผมพี่ต้องนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าพิเศษบ้างอะจาก12อ่ะ 8 ขาดไป4ก็ถือว่าโอเค
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
คุ้มค่าแล้วพี่ต้องนะครับผมก็ได้คุ้มค่าเหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้แบบว่าพอใจแล้วแหละสั่งทางไหนใช่ไหมครับพี่ต้องก็ขอบอกเลยนะครับผมก็สั่งเว็บนอก
ครับ
<laughs> น่าจะใช้ชื่อว่า Japan Plaza อะไรนี่แหละก็เป็นเว็บส่งของญี่ปุ่นเหมือนกันมีแบบภาษาอังกฤษกดสั่งได้สบายเลยราคาของอ่ะโดยรวมไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็อาจจะมีเสียค่าขนส่ง
อ๋อ ครับ
และอาจจะโดนค่าภาษีบ้างเล็กน้อยนะเงื่อนไขการซื้อของนะตามช่องทางนั้นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบการรีวิวในครั้งนี้นะครับผม Shikishi Art featuring Kamen Rider Double นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ทำไงบ้างครับชอบคลิปนี้
ครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องมารีวิว
<laughs> ใช่ครับผมแชร์ไปให้คนที่แบบว่ายังอยากจะซื้อเซตนี้หรือชอบ Shikishi Art นะครับผมแล้วก็เห็นจากที่เรารีวิวเนี่ยก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมให้เขาเห็นว่าเป็นยังไงนะครับและสำหรับใครที่ชอบการรีวิวของพวกเรานะครับมารีวิวไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปก่อนนะครับของพี่ต้องพี่แฮมหรือและพี่เหล็กนะครับผมก็ข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับ
ครับ ครับ
YouTube นะฮะกดปุ่ม subscribe แดงๆนะครับผมปุ่มติดตามนะฮะแล้วก็ข้างๆมีปุ่มกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะครับและนอกจากทาง
กระดิ่ง ครับ
YouTube
ก็ยังมี Facebook และ Instagram ครับผม
ครับผม
ตอนนี้เหลือแค่2ช่องทางแล้ว
<laughs> มีข่าวสารอะไรเราก็จะอัปเดตที่นั่นนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร
ครับ เราติดตามชมกันนะครับ
ครับผมครั้งนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเฮ้ โอ้เย
ถือไปให้หมด่ ถือไปให้หมด